สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แยกกม.0นะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ จะเข้า มาจากเส้นทาง2076นะครับจะเข้าสู่เส้นทาง214นะครับจะไปดูปริมาณน้ำมูล ข้างหน้าเรานะครับว่าน้ำเยอะไหมในช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับ ข้างหน้าเราท่วมนะครับเนี่ยตรงซอยข้างหน้าเรา ห้ามผ่านแล้วนะครับ จะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปทำธุระที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอปทุมรัฐนะครับวันนี้ก็เลยได้เดินทางมาเส้นนี้นะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศเส้นในการเดินทางครับเส้นทางเส้นนี้หากจะไปยโสหรือว่าร้อยเอ็ดที่เลี่ยงจากตรงช่วงท่วมราศีสไลด์ก็มาเส้นนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูข้างหน้าว่าน้ำมูลตรงนี้มันเยอะไหมแล้วก็รถวิ่งได้สะดวกดีไหมเผื่อ จะอ้อมมาเส้นทางนี้นะครับถ้าเกิดว่าผ่านรถเล็กที่ผ่านราศีสไลด์ไม่ได้ ตรงช่วงราศีสไลด์อ่ะ เมื่อวานนี้หนักเลยนะครับ วันนี้วันที่6ตุลา2565นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ ร้อยเอ็ด91สุวรรณภูมิ38ชุมพลบุรี37นี่นะครับน้ำมูล โหเยอะนะครับนี่ถือว่าเยอะอยู่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เต็มนะครับเต็มแต่ว่าก็ถือว่ารถวิ่งได้ น้ำมันไม่ มาตรงถนนนะครับเดี๋ยวไปข้างหน้าอีกครับ ไปได้ดีไหม เรากำลังเดิน ทางนะครับในเส้นทาง214นะครับ อันนี้สะพานกุดเวียน ก็มีน้ำเยอะนะครับแต่ว่ารถก็ วิ่งได้ปกตินะครับระดับน้ำถึงไหลทางนี่ประมาณสัก2 เมตรน่าจะได้นะครับระดับน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับ ประมาณด้วยสายตานะครับ จากพื้นถนน นี่กุดจับนะครับสะพานข้ามกุดจับ ถือว่ายังใช้การได้ดีอยู่นะครับรถ นี่ครับอีกสะพานหนึ่งกุดจับ3สะพานเลยกุดจับ เนี่ยก็เป็นห่วงว่าเส้นนี้น้ำจะเยอะไหมนะครับ แต่ว่าก็พอได้นะครับ สัญจรได้ปกตินะครับ แต่ในตัวท่าตูมมาท่วมนะครับ นี่อีกสะพานหนึ่งตรงนี้ก็เยอะนะครับ ปีนี้ต้องยอมรับว่าน้ำเยอะจริงๆนะครับ บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลนะครับ ปลายทางของน้ำนะครับ มารีวิวให้กับท่านผู้ชมที่สัญจรมาถ้าจะ ใช้เส้นทางลัดก็จะได้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ เส้นทางลัดเลาะหนีน้ำมานะครับ จะไปร้อยเอ็ดนะครับ ยะโส ไปได้นะครับเส้นนี้ โอ้ตรงนี้เป็นทะเลน้ำเลย โอ้พื้นที่ทางการเกษตรนะครับ ฝั่งขวามือกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่า ครับเราจะไปเส้นสุวรรณภูมินะครับนี่ครับฝั่งซ้ายมือเราน้ำเยอะมากนะครับนี่ครับ แต่ก็ถือว่าถนนนี่ก็ยังสูงอยู่รับ ยังไม่ล้นนะครับ ยังไม่ล้น เยอะเยอะครับ ซ้ายขวาเลย นี่ เต็มพื้นที่นะครับ เราจะไปทางร้อยเอ็ดนะครับ ตรงแยกไฟแดงข้างหน้า ซ้ายมือเราไปอำเภอชุมพลบุรีนะครับ แยกตาหะนะครับ เส้นทาง214นะครับ ก็เป็นการ เรียกว่าการรายงานหรือว่ารีวิวเส้นทาง ถ้าใครจะใช้เส้นทางนี้นะครับ ก็ ยังผ่านไปได้นะครับ ถ้าหลบเลี่ยงมาจากอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษก็มาใช้เส้นทางนี้นะครับ จะไปร้อยเอ็ดจะไปยะโสนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ